มันง่วงช่วงเช้าๆอย่างนี้นะ อากาศ มันน่าหลับนี่นะ ลองย้ายจิตไปตาม จุดต่างๆของร่างกาย จุดกระทบนะ อย่างเช่น เท้าสัมผัสกับพื้นอยู่ หลังเท้าทั้งสองข้างน่องหัวเข่าอะไรเงี้ยนะกระทบกับเบาะนั่งอยู่ก้นกระทบอยู่เงี้ยนะมันจะรับรู้ได้รู้สึกได้อยู่ นะ ย้ายรู้ไปตามจุดกระทบเงี้ยนะ จุดกระทบมีอยู่ทั้งตัวนะ อย่างเช่นเสื้อผ้าที่กระทบกับร่างกายเรานะจีวรที่กระทบกับ อวัยวะส่วนต่างๆซึ่งมันจะรู้สึกได้อยู่ นะ แต่ทั้งความเย็นความร้อนที่กระทบกับร่างกายอยู่ตอนนี้นะ มันจะรับรู้ได้นะลองย้ายรู้ ไปตามจุดกระทบต่างๆเนี่ยนะอย่าอยู่กับลมหายใจ อยู่ลมหายใจแล้วมันพาหลับ นะ นึกชื่ออวัยวะต่างๆไปด้วยก็ได้นะหลังเท้าขวาหลังเท้าซ้ายน่องขวาน่องซ้ายอะไรเงี้ย นะตรงไหนตึงก็ย้ายรู้ไปไหล่ขวาไหล่ซ้ายมันตึงๆอยู่ หนังตากระทบกันอยู่ นะ มันตึงอยู่ที่บริเวณดวงตาอย่างนี้นะ ย้ายรู้ ระวังไม่ไปบังคับแต่ก็ไม่ใช่ คล้อยตาม นะเพราะมันง่วงก็สะลึมสะลือคล้อยตามมันก็หลับยาวทีนี้ไม่รู้เรื่องอะไรนั่งหลับไปเฉยๆแค่ย้ายที่นอนเฉยๆ นะ นี่พอเราค่อยๆปรับอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะค่อยๆตื่นขึ้นมาเอง นะ โดยเฉพาะอาการปวดนะตัวเวทนาขันธ์เนี่ยนะขันธ์ห้า นะขันธ์ห้าคืออะไรคือตัว ร่างกายเนี่ยก็เรียกรูปขันธ์นะตัวกายภาพทั้งหมดนะส่วนของรูปธรรมทั้งหมด นะส่วนของสสารพลังงานทั้งหมดนะก็เรียกว่าตัวรูปขันธ์ นะ ส่วนตัวเวทนาขันธ์คือความรู้สึก ตัว feeling นะรู้สึกสุขทุกข์ แล้วก็ไม่ทุกข์ไม่สุขนะ แต่มันเป็นนามธรรมนะตัวเวทนาขันธ์เนี่ย อันนี้ความปวดความชาความอะไรมันเป็นนามธรรมทั้งหมดนะ ส่วนอาการของกายคืออาการตึงหรือหย่อนนะที่มันปรากฏให้เห็น นะส่วนปวดมันได้อยู่ที่ขานะปวดอยู่ที่ใจนะ ให้สังเกตดูให้ดีนะ แต่ถ้าตรงไหนที่ไม่มีประสาทสัมผัสที่ใจจะเข้าไปรับรู้ได้อย่างเช่นคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ย มันจะไม่รับรู้ถึงอาการเจ็บปวดของร่างกายนะนอนติดเตียงอยู่เงี้ยนะ นอนจนเกิดแผลกดทับยังไม่ปวดเลย ที่ไม่ปวดเพราะอะไรเพราะว่าไม่รับรู้นะถึงตัวประสาทสัมผัส นะร่างกายมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประสาทสัมผัสเรื่องของสารเคมี เรื่องของระบบไฟฟ้าในร่างกายอีกเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนของ นะตัวรูปขันธ์นะ แต่ตัวเวทนาขันธ์คือความรู้สึกเจ็บปวดอะไรพวกนี้นะมันเป็นเรื่องของใจทั้งนั้น นะส่วนถ้าเราไปคล้อยตามมันก็จะรู้สึกเจ็บปวดทรมานรุนแรงอะไร นะแต่ถ้าดูเฉยๆก็จะเห็นว่า มันจะเห็นเพียงอาการตึงอาการหย่อนของร่างกาย นะเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงนะนี่เรื่องของกายภาพ นะ บางทีพี่ปวดเนี่ยปวดสัก 20% นะแต่พอใจมันทุรนทุรายนะ มันเต็ม 100% ไปแล้วอย่างเงี้ยตอน อันนี้ให้ไปสังเกตดู แล้วเราจะอยู่กับมันได้ นะ ยิ่งอายุมากแล้วนี่ต้องฝึกอยู่กับความเจ็บปวดให้ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า นะต่อไปถ้าเป็นไปนอนติดเตียงอยู่มันจะได้ไม่วุ่นวายเกินไปทุรนทุรายเกินเหตุนะ จะยอมรับอาการนั้นได้นะแต่นี้ถ้าเกิดเรามี สติสัมปชัญญะที่จะไปรู้ไปดูอยู่ฝึกตัวเองอยู่บ่อยๆอย่างนี้ได้นะ จะช่วยได้เยอะมาก นะ ก็คือมันจะไม่ทุรนทุรายทรมานปรุง คิดจมอยู่กับมันอยู่อย่างนั้นนะมันจะถอยออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่ได้ นะแล้วทีนี้มันจะป่วยอย่างสนุก อาจจะดูอาการเจ็บปวดได้อย่างสนุกสนาน นะย้ายรู้ไปเรื่อยๆได้ถ้าย้ายรู้คล่องดีนะจะสนุกกับมัน นะถ้าภาษาพระเขาเรียกฌานกีฬา นะ แต่ฌานกีฬานั่นคือ นะการย้ายฌานจากฌานหนึ่งไปฌานสองฌานสามฌานสี่อะไรเงี้ยถอยเข้าถอยออก นะเข้าเข้าออกออกนะ นั่นก็เรียกเป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะของ นักภาวนานะแต่ของเราเนี่ย นะไม่อยากจะเรียกว่าฌานกีฬาเรียกว่า นะญาณกีฬาก็ได้นะ คือเป็นตัววิปัสสนาญาณเนี่ยนะ คือมันไม่ได้สงบแต่ว่า มันก็ไม่ทุกข์ไปกับมันนะแม้มันจะเจ็บปวดมันจะตึงมันจะเคร่งมันจะอะไรก็แล้วแต่ นะยายรู้รับรู้อาการนั้นตรงๆ ไม่หนีไม่สู้ไม่อยู่ไม่ถอยนะ หน้าที่ของเรามีอยู่แค่นั้น พอต่อให้ไปทรมานกับมัน มันก็จะเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้น คือเยี่ยมผู้ป่วย <coughs> ระยะสุดท้ายเนี่ยหรือผู้ป่วยที่นอนติดเตียง อยู่บ่อยครั้ง เห็นได้เลยว่าคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนเนี่ย จะทุกข์ทรมานกับมันมากนะแล้วก็ <coughs> ปัญหาคือมัน มันออกมาทาง กิริยาการที่ไปกระทบคนอื่นด้วยนะ ลูกหลานที่ดูแลอยู่ก็ลำบากนะเพราะว่าเจออารมณ์ที่แปรปรวนของผู้ป่วยอย่างนี้ นะ แต่คนที่เคยฝึกมาแล้วจะไม่ค่อยเท่าไหร่ นะโดยเฉพาะฝึกมาดีแล้วด้วยนะไม่ใช่แค่ฝึกนะ ฝึกไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรก็ มักจะดูไม่ทันนะแต่ถ้าฝึกใจมาดีแล้วเนี่ย นะคนเหล่านี้จะยอมรับอาการนั้นได้ง่าย นะก็จะเฝ้ารู้เฝ้าดู เวทนาก็จะ เป็นเพียงสักว่าเวทนาก็คือ สมมติว่ามันปวดเท่าไหร่มันก็จะปวดอยู่แค่นั้น นะแต่ถ้าใจไปทุรนทุรายกับมันด้วยมันจะปวดมากกว่านั้นอีก ทวีตรีคูณนะ เพราะฉะนั้นก็ลองฝึกรู้ฝึกดูแต่ตอนเนี้ยนะ มันง่วงมันซึมเงี้ยลองดูสิอาการง่วงซึมมันอยู่ตรงไหน นะมันมึนมันตื้ออยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะ หรือที่มันง่วงจริงๆเนี่ยมันง่วงเพราะกายง่วงหรือใจมันง่วง นะถ้าใจขี้เกียจมันก็สลึมสลือทั้งวันหลับได้ทั้งวันนะ บางทีมันพักผ่อนมากเกินไปด้วยซ้ำไปถ้าจะบอกว่าการนอนหลับคือการพักผ่อนนะ แต่ว่าทำไมมันสลึมสลืออย่างนั้นเพราะใจมันขี้เกียจ ยิ่งถ้าฝนตกลินอากาศเย็นอย่างนี้ทั้งวี่ทั้งวันนี้ด้วยนะมันพาให้หลับให้นอนอยู่อย่างนั้นนะทั้งวัน สลึมสลือทั้งวัน อันนี้ต้องฝึกตัวเอง ฝึกรู้ฝึกดูไป นะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ นะขันธ์อื่นๆอย่างเช่นสัญญาขันธ์สังขารขันธ์เนี่ยอันนี้เป็นตัวนามธรรมนะงั้น สัญญาขันธ์ก็คืออาการที่จิตมันก็ไป นะเซฟข้อมูลเอาไว้นะ คือทำงานร่วมกันระหว่างตัววิญญาณขันธ์คือตัวจิต กับตัวสัญญาขันธ์สังขารขันธ์ที่เขาทำงานกันอยู่ นะ นึกนะอาการสัญญาคืออาการนึก อาการเปรียบเทียบ นะ เขาแปลตามศัพท์ว่าจำได้และหมายรู้นะ ตัวสัญญาจะเป็นตัวเซฟข้อมูลนะ เป็นเหมือนฮาร์ดดิสก์ใหญ่ๆ อาจจะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่า มันเป็นนามธรรม มันไม่มี space นะ เพราะฉะนั้นมันสามารถได้ save ข้อมูลได้มหาศาล ข้ามภพข้ามชาตินะ จะกี่กัปกี่กัลป์มัน save ข้อมูลได้หมดนะเราจะสังเกตดูได้เวลาเรานั่งสมาธิไป มันจะเริ่มไปขุดคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ความคิดอะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมานะหรือแม้กระทั่งถ้าพวกที่เห็นภาพนิมิตก็จะไปขุดในภาพในอดีตมาทีนี้ นะเหมือนเราเคยฝันนะ เดจาวูนะ ฝันว่าเคยไปที่แห่งนี้ เคยรู้จักคนคนนี้นะ ผ่านมา5 ปี 10 ปีแล้ววันหนึ่งเราไปเจอเหตุการณ์นั้นจริงๆอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้ทำไมมันคุ้นตาทำไมเหมือนเราเคยมาอยู่ ทำไมคนนี้เหมือนเราเคยรู้จักมาสัก100 ปีทั้งที่เขาเพิ่งมาทำงานวันนี้อะไร นะมันจะรู้สึกขึ้นมาทันทีนั่นเป็นเรื่องของ สัญญาขันธ์ที่มันเซฟข้อมูลแต่อดีตเอาไว้ นะ อันนี้ตัวสัญญาขันธ์ตัวสังขารขันธ์เป็นตัวคิดนะ มันสัญญาเนี่ยมันจำได้แล้วก็หมายรู้คือไปแปะยี่ห้อให้สิ่งที่รู้อยู่นั่นนะไอ้นี่มันคืออะไรนี่มันชื่ออะไรอย่างเงี้ย นะ สังขารขันธ์ก็จะปรุงต่อเป็นความคิดเป็นเรื่องราวเป็นสตอรี่ต่างๆนะอันนี้เป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัววิญญาณขันธ์มีหน้าที่อย่างเดียวคือเข้าไปรู้อารมณ์ รู้ว่ากำลังเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องรู้ว่ากำลังคิดกำลังนึกอยู่ อันนี้เป็นหน้าที่ของตัววิญญาณขันธ์ นะวิญญาณขันธ์คือตัวจิต นะนี่คือขันธ์ห้านี่ต้องทำความเข้าใจนะถ้านักภาวนาไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าก็จบเพละ นะ ทีนี้ส่วนมากเราก็จะแยกแค่กายกับใจแค่นั้นแหละ แต่ถ้าทางโลกโดยทั่วไปนะ กายกับใจนะแต่ว่าถ้าทางศาสนาพุทธเนี่ยนะ กายก็คือส่วนของรูปขันธ์ส่วนใจนะคือส่วนของนามขันธ์นี่ทั้งหมดก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทีนี้ตัวใจในภาษาไทยเนี่ยก็จะแยกออกไปอีกว่า ใจมีองค์ประกอบอยู่สองอย่างคือจิตและเจตสิกนะเจตสิกคือเวทนาสัญญาสังขาร นะเจตสิกแปลว่าสิ่งที่มันเกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิตอาศัยอารมณ์อย่างเดียวกันกับจิตเนี่ยนี่คือตัวเจตสิก นะถ้าไม่มีจิตเจตสิกก็ทำงานไม่ได้นะ ถ้าไม่มีเจตสิกจิตก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ไม่รู้จะไปรู้อะไรนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่จะทำให้รู้ให้เห็นให้ดูให้อะไรอยู่นั้นมันเป็นเรื่องของเจตสิกที่เข้าไปประกอบร่วม เพราะในตัวเจตสิกนี่แหละที่มันเป็นตัวกุศลบ้างอกุศลบ้าง แล้วเข้าไปปรุงแต่งจิตให้เป็น คิดดีคิดชั่วอะไรต่างๆเกิดขึ้นตามมาเนี่ย นี่เป็นกระบวนการทำงาน นะของตัวนามขันธ์ นะทีนี้ถ้าเราไปสังเกตดูนะก็จะเห็นว่าโอ้ยมันปรุงแต่งทั้งวัน มันได้ขุดเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มานะ แล้วก็มาปรุงแต่งเป็นเรื่องราวต่างๆยิ่งเวลานั่งสมาธิขยันปรุงจริงเลยสังเกตดูเถอะ นะไอตอนไม่นั่งสมาธิก็ไม่เท่าไหร่แล้วพอเริ่มนั่งก็เริ่มมาแล้วความคิด นะ ส่วนมากก็จะปรุงไปทางอกุศลนะสังเกตดูเถอะ แล้วเรานึกถึงภาพนะ อย่างที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้ถ้าจิตเศร้า หมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้ นะถ้าจิตผ่องใสสุคติเป็นอันหวังได้ นะ สุคติคือที่ไปเกิดที่มันไม่ดีนะอบายภูมิทั้งหลายสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่นะ สุคติตั้งแต่มนุษยภูมิขึ้นไปเทวดาพรหมพวกนี้ แล้วลองดูจิตเราตกนรกวันละกี่รอบนะ ขึ้นสวรรค์วันละกี่รอบนะไปสังเกตดูนะ นั่งสมาธิอยู่นี่แหละเอาสมมติก็พานั่งครึ่งชั่วโมงนะ ตกนรกไปกี่นาทีนะมันปรุงแต่งอะไรก็ไม่รู้ นะบางทีฟุ้งนะฟุ้งนั่นคือตัวโมหะครอบงำอยู่โมหะแปลว่าจะพาเราไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราดูตัวเองตอนนี้มันจะเห็นได้เลยคือคาดเดาอนาคตของตัวเองได้ ก็จะไปเกิดเป็นอะไรชาติหน้าเนี่ยนะ สงสัยเป็นหมาถ้ามันคิดถึงแต่หมาที่บ้านทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เกิดเป็นหมาเป็นแมวนะระวัง นะ หรือนึกเรื่องอะไรเรื่องลามกเกี่ยวกับเปรตนะ ปฏิบัติใหม่ๆชอบเป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะพระเราและผู้ชายเราเนี่ย แต่บางทีก็อายุมากแล้วแหละแต่ว่ามันดันไปขุดเรื่องราคะอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ นะนึกถึง สีกาคนนู้นคนนี้เคยจีบกันเคยนึกถึงแฟนเก่าอะไรก็ไม่รู้แต่ชาติไหนก็ไม่รู้ มันไปขุดขึ้นมา ก็จะปรุงแต่งเงี้ยสักระยะหนึ่งอย่างใครก็เจอนะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ สักพักนึงก็จะขุดเรื่องของโทสะขึ้นมาแล้วทีนี้ เคยไปโกรธคนโน้นเคยเกลียดคนนี้คนนั้นมาทำไม่ดีกับเราคนนี้มันด่าเราคนนี้มันนินทาเรามันไปขุดมาแล้ว นะคนนั้นมันเบียดเบียนเรา เอารัดเอาเปรียบเราเนี่ยมันจะขุดขึ้นมา อยู่ก็โกรธขึ้นมาดื้อๆที่ไม่มีเหตุอะไรเลยเนี่ยนะไม่มีใครมาทำอะไรสักนิดหนึ่ง นะจะเห็นได้เองว่า ไอ้โลภะโทสะอะไรทั้งหลายราคะโลภะตัณหาตัวเดียวกันนะ โทสะความโกรธความเกลียดอาฆาตพยาบาทหงุดหงิดรำคาญนี่โทสะทั้งนั้น นะมันจะทำงาน เพราะอะไรเพราะนี่เป็นกิเลสที่หยาบที่สุดละ อันไหนที่หยาบที่สุดนะมันจะเริ่มเข้าไปเห็น แต่ปัญหาคือเราเห็นหรือเป็นกับมันแค่นั้นเอง ถ้าเราเห็นมันอยู่ก็แค่อารมณ์อย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นไปกับมันก็กลายเป็น ถูกมันลากไปแล้วทีนี้ นั่งสมาธิไปก็ตกนรกไปทีนี้ ขุ่นมัวไปหมดนะหรือนั่งสมาธิไปก็เกิดเป็นเปรตนะหรืออสุรกายนะ ก็คืออาการที่จิตมีโลภะครอบงำอยู่นะ หรือนั่งสมาธิอยู่ก็สลึมสลือทั้งวันฟุ้งซ่านทั้งวันนี่ อันนี้สัตว์เดรัจฉานนะ ไม่ต้องไปรอชาติหน้านะอบายภูมิเนี่ย มันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนี้แหละ ถ้าเราไปสังเกตดูดีๆเนี่ย แม้เราจะไม่เชื่อเรื่องชาติหน้านะไม่เชื่อเรื่องภพภูมิก็ตามแต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าเวลากุศลมันครอบงำจิตเนี่ยจิตมันทุกข์ทุกข์ นะ ไม่ต้องมีใครมาทำให้ทุกข์มันทุกข์ของมันเองเนี่ย นะเหตุปัจจัยของมันก็มีนะก็คือโลภะโทสะโมหะเนี่ยที่มันทำให้ทุกข์อยู่ตอนนี้ อันนี้คือเหตุ นะปัจจัย ก็เอื้อต่อการที่จะทำให้เกิดอกุศลได้ง่ายอย่างเช่นอากาศเย็นสบายฝนตกเฉอะแฉะทั้งวันน่าเบื่อ อันนี้คือตัวปัจจัยภายนอกนะ ก็กระตุ้นให้เกิดอกุศลได้ง่าย อันนี้ก็ไปสังเกต นะการสังเกตนั่นแหละคือการเจริญภาวนานะอย่าไปคิดว่าจะต้องมานั่งหลับตาอย่างเดียวนะ กวาดวัดอยู่เนี่ย ทั้งที่กิจกรรมทางกายนี่น่าจะเป็นกุศลนะกวาดวัดเนี่ยแต่ใจตกนรกอยู่ก็มี ทำไมองค์นั้นไม่ทำทำไมองค์นี้ไม่ช่วยกันอะไรนะโกรธคนนั้นโกรธคนนี้ขุ่นมัวอยู่งั้น นะจะปรุงแต่งมันอยู่อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง นะระวังใจตัวเอง นะ มันจะเห็นการทำงานของขันธ์ห้าอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันถ้าเราสังเกตดูนะเพราะไม่ว่าจะดูตรงไหนไม่ว่าจะกายหรือใจก็ไม่พ้นจากขันธ์ห้านะ ต่อให้ดูไปข้างนอกก็ไม่พ้นจากขันธ์ห้าเห็นต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็แล้วแต่ กุฏิวิหารที่อยู่ภายในวัดบ้านช่องของเราอย่างเงี้ยนะ ที่เห็นนะเห็นอะไรก็เห็นขันธ์ห้านั่นแหละอย่างน้อยก็เห็นตัวรูปขันธ์นะเพราะไอ้ตัวที่เป็นวัตถุสสารพลังงานทั้งหมดนะ มันเป็นเรื่องของรูปขันธ์ นะบางทีไปเห็น คนอื่นเห็นจิตคนอื่นนี่นะไอ้คำว่าเห็นจิตคือมันรับรู้ได้มันมี sixth sense อยู่นะหลายคนก็จะมี sixth sense นะ รู้ว่าไอ้คนนี้มันคิดไม่ดีกับเราเนี่ยด้วยกิริยาการมันที่แสดงออกมาเนี่ยมันคาดเดาได้ไหม ไอ้นี่มันคิดลามกกับเราเนี่ย คนนี้กำลังโกรธเราเนี่ยคนนี้มันดูถูกเหยียดหยามเราดูสายตามันสิอะไรอย่างเงี้ย นะทีนี้พอไปรับรู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันวิ่งมาที่ใจเราทันทีจิตปรุงแต่งทันทีมันนึกแล้วมันก็คิดต่อ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ทำงานต่อ ปรุงแต่งเป็นอะไรก็ปรุงแต่งเป็นอกุศลแค่นั้นเองถ้าไม่มีสตินะ ชักจะโกรธมันแล้วนะชักจะเกลียดมันทำไมมันมองเราด้วยสายตาเหยียดหยามอย่างนี้นะ ซึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้มองด้วยสายตาเหยียดหยามเราเขาก็มองธรรมดานี่แหละ แต่พอจิตเราเป็นอกุศลเนี่ยมันปรุงแต่งไปสารพัดนะ อันนี้ก็ลองไปสังเกตดูอย่างเงี้ยนะ มันจะเห็นได้เลยว่าโอ้ยที่น่ากลัวนะ ก็คือใจของเรานี่แหละนะ ใจที่มีที่ขาดสติสัมปชัญญะเนี่ยนะมีอกุศลครอบงำอยู่เนี่ย นะเนี่ยมันทำให้เกิดทุกข์ภายใน นะทุกข์ก็ไม่ใช่เราทำให้ทุกข์ด้วยนะ ไม่ใช่เราทำให้ตัวเราทุกข์หรือไม่ใช่ใครมาทำให้เราทุกข์นะ ทุกข์เพราะอะไรเพราะมีเหตุเหตุคืออะไรคืออกุศล ที่มันปรุงแต่งอยู่นะเหตุ นะโลภะโทสะที่มันทำงานอยู่นั่นแหละเหตุ นะหลายคนตามไม่เท่าทันนะไม่รู้เท่าทันก็จะปรุงแต่งทุกข์สารพัด นะทำงานในวัดก็ทุกข์ทำงานนอกวัดก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ อยู่บ้านก็ทุกข์อยู่ไหนก็ทุกข์งั้นไอ้ความทุกข์มันอยู่ที่ใจนะไม่ได้อยู่กับคน นะ มันพร้อมที่จะปรุงแต่งได้เสมอคิดดูแล้วกันขนาดนั่งสมาธิอยู่เฉยมันก็ยังพาทุกข์ได้ ไปปรุงแต่งสารพัดนอนอยู่เฉยมันก็พาทุกข์นะ คิดว่าโอ้นี่เราทำงานมากเกินไปก็เลยทุกข์ ให้นอนอยู่เฉยมันก็ทุกข์นะ มันเป็นอย่างนั้นมันไปดูให้ดี บางคนก็โทษสถานที่ที่นี่ หลายคนก็จะบอกว่าโอ้อยู่วัดวังหินนี่ปฏิบัติไม่ได้ นะต้องไปหาที่ปฏิบัติที่อื่น วิ่งหนี หนีไปไหนก็แบกทุกข์ไปด้วยทีนี้ <laughs> ทุกข์อยู่ที่ใจ ขึ้นเขาลงห้วยก็หอบเอา อัตตาตัวตนไปด้วยทิฏฐิมานะไปด้วยตัณหาอุปาทานไปด้วยไปไหนก็ไม่พ้น นะไปอยู่ที่ไหนก็ทุกข์นะไปอยู่ที่อื่นก็ไปโทษคนโน้นคนนี้ต่อนะ โอ้แมงแมลงเยอะเกินไปนั่งสมาธิไม่ไหว <laughs> คนเหมือนกัน โอ้วัดนี้หมาเยอะเห่าเสียงดังหนวกหูรำคาญช่างทำงานหนวกหู ไปนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆในป่าก็จะรำคาญใจตัวเองอีกทำไมใจกูคิดเยอะจังเดี๋ยวก็ห่วงคนนั้นเดี๋ยวก็คิดถึงคนนี้อะไร นี่ไหนได้ความทุกข์อยู่ภายใน ไม่ได้อยู่ภายนอก นะไอ้ภายนอกแค่ปัจจัยนะไอ้ตัวเหตุจริงๆคือภายใน ปัจจัยแวดล้อมทั้งหลายเนี่ย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรทั้งหลายเนี่ยนี่เขาเรียกว่าปัจจัย นะไอ้ตัวเหตุจริงๆก็คือความโลภความโกรธความหลงความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะทั้งมีทั้งฝ่ายกุศลทั้งฝ่ายอกุศล ทำงานอยู่ โดยธรรมชาติของมันนะสลับไปสลับมาอยู่งั้น นะ อันนี้ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะตั้งรับ ดีๆเนี่ยนะอะไรโผล่มากูรู้แล้วทิ้งเลยอะไรโผล่มากูรู้ โยนทิ้งเลยเนี่ย นะใหม่ๆก็กูรู้ไปก่อนหนักๆเข้าก็รู้บ่อยๆเข้าตัวกูก็จะหายเหลือแต่รู้อย่างเดียวทีนี้ มีแต่ตัวผู้รู้เข้าไปรู้ไปดูอยู่ นะกูหายไปเบาไปบางไปนะเนี่ยธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้มันจะไม่ค่อยมีเรื่องให้ทุกข์เท่าไหร่เพราะไอ้ที่ทุกข์เขาก็มีกูทั้งนั้นนะ ถ้าไม่มีกูก็ไม่มีกูที่จะไปทุกข์กับอะไรแค่นั้นเอง นะมันดูให้ดี ก็เพียงแค่สังเกตขันธ์ห้าอย่างนี้แหละให้มันต่อเนื่องเนืองๆไปนะสังเกตกายสังเกตใจเนี่ย ต่อเนื่องเนืองๆไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไรสังเกตดูใจตัวเองช่วงนี้มันขี้เกียจฝืนมันนะ ช่วงนี้มันเบื่อฝืนมันขี้เกียจก็ทำขยันก็ฝึกอยู่อย่างนี้แหละ นะพยายามรู้สึกตัวให้มันต่อเนื่องไปอย่างเงี้ยฝืนไปตามมันก็ถูกมันลากไปลากมาอย่างนั้น นะ แต่ถ้าเราฝืนมันได้นะคืออยู่เหนือมันหมายความว่าฝืนในที่นี้ก็คือ มันจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ว่าเรามีระเบียบวินัยกับตัวเองเวลานี้ฉันจะเดินจงกรมเวลานี้ฉันจะนั่งสมาธิเวลานี้ฉันจะสวดมนต์ เวลานี้ทำงานบ้าน นะเวลานี้ต้องดูแลพ่อแม่ไปส่งลูกไปโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ ภาระหน้าที่ที่มันวนลูปอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยนะ แต่ว่าในขณะที่ทำอยู่นั้นนะให้มีสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้อยู่ นะถ้ามีสติสัมปชัญญะเข้าไปคอยสังเกตดูใจตัวเองดูกายตัวเองอยู่อย่างเงี้ยแปลว่านี่คือการภาวนาเรากำลังฝึกภาวนา นะฝึกเจริญสติอยู่ นะเห็นไหมมันทำได้ทั้งวี่ทั้งวันเลย นะ มันจะไปคิดว่าโอ้จะต้องไปปฏิบัติวัดโน้นวัดนี้จะต้องไปเข้าคอร์สที่โน่นที่นี่ โอ้อาจารย์กรรมฐานอยู่เต็มกายเต็มใจเนี่ยนะ อารมณ์ทั้งหลาย ประดังประเดเข้ามาอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยดูให้มันเห็นดิ นะ รู้เท่าทันมันแค่นั้นเอง รู้เท่าทันได้เมื่อไหร่ ก็จบเรื่องแค่นั้นนะดูบ่อยๆเข้าได้ค่อยๆวางได้เองขัดเกลาไปเองนะ อนุโมทนา สวดมนต์กัน